เดี๋ยวพาผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศของคณะ AOT นะคะเพิ่นได้มีการลงมาที่พื้นที่ของฐานปฏิบัติการผาหลวงที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เพิ่นมารับทราบข้อเท็จจริงนะคะ ในกรณีวางทุ่นระเบิด PMN-2 ซึ่งตรวจพบใหม่ในฝั่งไทยนั่นเองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะของวันที่ 17 พฤศจิกายน หรือว่าเมื่อวานนี้ค่ะ โดยทางคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนประจำประเทศไทยหรือว่า AOT จำนวน 3 ประเทศนำกันค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางพลจัตวาซัมซุน รีซาน มูซานะคะ ผู้ซอยทูตทหารมาเลเซีย หัวหน้าคณะ AOT ไทยค่ะ พร้อมกับผู้แทนจากประเทศบรูไน ฟิลิปปินส์นะคะ และพันเอกยุทธภูมินะคะ ศาสตร์เงิน ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสันติภาพกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะ เพิ่นได้มีการลงพื้นที่สังเกตการณ์เพื่อรับทราบข้อเท็จจริง กรณีการวางทุ่นระเบิดชนิด PMN-2 ที่ฐานปฏิบัติการผาหลวง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ ซึ่งในเรื่องนี้เองครับ ทางกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้นำคณะ AOT ตรวจสอบทุ่นระเบิดชนิด PMN-2 ที่เก็บกู้ได้ขณะลาดตระเวนครับ โดยระเบิดดังกล่าวถูกฝังอยู่ในพื้นที่ฝั่งไทย ตามเส้นทางการลาดตระเวนของหน่วยลาดตระเวนของกองกำลังสุรนารี ที่ตระเวนเป็นประจำอยู่แล้วครับ ในลักษณะของการหวังผลเพื่อสังหาร โดยมีทหารที่ลาดตระเวนครับ ได้เหยียบกับระเบิดไปหนึ่งนาย แต่โชคดีครับที่ระเบิดเนี่ยบ่เฮ็ดงานสมบูรณ์ จึงบ่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จากการตรวจสอบครับ พบว่ามีการวางทุ่นระเบิดเป็นกลุ่ม เว้นระยะห่างเพียงแค่ 70 เซนติเมตร และก็ใส่กาวติดบริเวณนะครับ เกี่ยวเชือกประทุ่นระเบิด เพื่อให้เก็บกู้ได้ยากขึ้นนั่นเองครับ
ซึ่งทางพันตรีผดุงเดช พอคาสร้างนะคะ รองผู้บังคับการพันทหารราบที่ 12 รายงานต่อคณะ AOT ว่า จากการตรวจสอบพื้นที่ค่ะ พบทุ่นระเบิดรวม 4 ทุ่นนำกัน โดยจุดแรกมีอยู่ 3 ทุ่น วางห่างกันประมาณ 1 ก้าวลาดตระเวน หรือว่าประมาณ 70 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ห่างออกไปอีก 50 เมตรนี่พบอีกหนึ่งทุ่น
ครับ
ซึ่งทั้งสี่ทุ่นนี่เป็นระเบิดใหม่ และมีการวางหลังเหตุการณ์ความขัดแย้ง แต่เป็นการวางหลังการลงนามในปฏิญญาสันติหรือบ่ก็ยังบ่สามารถระบุได้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคณะ AOT เพิ่นก็ให้ความสนใจในประเด็นของรูปแบบและเจตนาในการหวังผลของการวางทุ่นระเบิดของทหารกัมพูชา ซึ่งทางพันตรีผดุงเดชเพิ่นก็ซี้ว่าลักษณะของการวางระเบิดนะคะ หรือว่าวางทุ่นระเบิดนี่เป็นรูปแบบของการโจมตีโดยเจตนา มากกว่าการวางเพื่อป้องกันตัวของฝ่ายกัมพูชา เนื่องจากจุดเกิดเหตุค่ะ อยู่ในดินแดนของฝั่งไทย และก็เป็นเส้นทางคู่ขนานในการลาดตระเวนร่วม ก่อนเกิดความขัดแย้ง จึงถือเป็นการละเมิดปฏิญญาสันติอย่างชัดเจน โดยทุ่นระเบิดที่เก็บกู้ได้นะคะ จะนำไปส่งตรวจสอบทางเทคนิคในระดับสากล เพื่อตรวจหาแหล่งที่มาที่แท้จริงต่อไป ซึ่งทางด้านพลจัตวาซัมซุน ริซาน มูซา เพิ่นก็ได้มีการเว้านะคะ ต่อหน้าสื่อมวลชนหลังลงพื้นที่ว่าได้รับทราบสถานการณ์ที่กำลังพลไทยนี่เหยียบทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ และก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ ที่ระเบิดนี่เฮ็ดงานบ่เต็มที่ เฮ็ดให้บ่เกิดความสูญเสีย พร้อมทั้งหยิบทุ่นระเบิดที่พบในพื้นที่ขึ้นแสดงหมายเลขกำกับต่อหน้าสื่อมวลชน เป็นเชิงประจักษ์ โดยการลงพื้นที่ในเทื่อนี้ค่ะ ถูกจับตาในระดับภูมิภาค เนื่องจากเกิดขึ้นในช่วงที่มีความตึงเครียดริมชายแดนเพิ่มสูงขึ้น และก็ถือเป็นการประเมินสถานการณ์ภายใต้กรอบสันติภาพอาเซียน หลังเกิดเหตุละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชานะคะ มีเสียงบรรยากาศบางส่วนนะคะ จากทางผู้ซอยทูตทหารมาเลเซีย หัวหน้าคณะ AOT ของไทย เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ
Right, ladies and gentlemen, I'm so sorry you have been waiting us. Our work is not finished yet. Today we went to the two place where one first place is Chong An Ma, and the second place name is Satasom. We found a new landmine been laid along the route where the soldiers patrolling every day. So at this area, lucky, thanks God, where the soldiers step on the mine, but it is not explode. It is not really functioning very well. So that's all for now, because after this we're going to have another visit to another place at the mountain Satasom. Another one is at the 677 Hills. So probably we can update you from time to time. Thank you very much, gentlemen. Thank you for waiting and be patient with us. Thank you.
ขอบคุณพี่สื่อทุกท่านนะครับ ที่รอท่านคณะ AOT มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย AOT ได้ไปบริเวณพื้นที่ช่องอานม้ามา แล้วก็มาที่สาตโสมนะครับ ได้รับทราบเหตุการณ์ว่าพบทุ่นระเบิดใหม่ แล้วก็กำลังพลลาดตระเวนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บเลยก็โชคดีมากนะครับ ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาทหารไทยไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่รอคณะ AOT เป็นเวลานาน แล้วก็เราจะมีที่หมายที่จะตรวจในพื้นที่ต่อไปอีก เพื่อพิสูจน์ทราบการละเมิดข้อตกลงของกัมพูชาที่ทำต่อฝ่ายไทยครับ ขอบคุณมากครับ โอเค